ครับ ตัวนี้ว่ามันตุ๊กตาล้มลุกครับ ดอกขาเพิ่นตันซ้ำครับ ลักษณะเห็ดแบบนี้ครับ งามครับ ดอกนี้งามขนาดเลยครับ แล้วก็ปุกลุกอยู่ครับ อากาศลาดด้วยกันครับ ครับ มันนางสาวไทยครับ งามกันครับตัวนี้ครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ จอห์นทองคิดว่าถ้าปาดตีนลงไปมันน่าจะเกิดเป็นเชื้อต่อไปได้นำอีกนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับ ตัวนี้ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจอห์นทองเก็บเห็ดช่องน้อยๆและโดดเดี่ยวช่องนี้ครับ ขอบคุณครับที่เมตตาครับ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 6 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2565 ครับ มาลุ้นซอยกันครับพ่อแม่พี่น้องว่าจอห์นทองสิเก็บเห็ดอิหยังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแหน่ และสิหมานบ่ครับ กับพิกัดเก่าแล้วครับ ป่าโนนทองครับ มาลุ้นซอยกันครับ ว่าสิได้ส่ำใดครับมื้อนี้ เชิญรับชมครับ ผมดอกแรกแหกหมานครับ คู่หนึ่งคุณแม่บ่แม่นดอกเดียวครับ เห็ดเผิ้งแอครับ หรือว่าเห็ดเผิ้งอันขาเลือดครับ ดอกงามดีอยู่ครับ แต่เช้ามืดได้ครับมื้อนี้ ลุ้นๆ ครับ สิหมานบ่ครับ ตามดอกเห็ดเผิ้งคามครับ ดอกงามขนาดเลยครับ สุดยอดเลยครับ ไปแล้วครับ เห็ดเผิ้งแอแล้วเห็ดเผิ้งขาเลือดครับ ออกงามดีอยู่ครับ สุดยอดเลยครับ ลุ้นครับ มาอยู่ดอกเดียวทนๆ ปานผู้เก็บเลย กำลังพอดีแกงดีละครับ ส่ำนี้ครับ โอ้ยละครับ พ่อแม่พี่น้อง จอห์นทองเก็บเห็ดสิบ่เคลียร์เด้อครับ ส่วนมากสิบ่เคลียร์เลยล่ะครับ คันเห็ดมันเกิดใหม่นะครับ เพราะว่าหยัง อัน ย้านมันวายครับ จั่งได้มาเก็บเรื่อยๆ มื้อวานเข้าไปใน ค่ำวานเข้าไปในโซนวัดป่าโนนทอง เคลียร์หมดเบิดครับ เห็ดที่กำลังเป็นจีเลย เป็นอันว่าวายไปเลยครับ ว้าว พออีกแล้วครับ ไข่ยุ่นดอกใหญ่กว่าเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ดอกน้อยแฮงเมื่อวาน พออีกแล้วครับ งามดีครับ ตำหนิพานครับ ตำหนิขายาวอาลาดปานนางสาวไทยครับ นี่แหละครับ งามขนาดเด้อครับ ดอกนี้ครับ นี่ล่ะ นี่ครับ ดอกงามดีครับ เห็ดเผิ้งคามนี่ ส่วนมากขาเพิ่นสิโกน มันบ่ได้เน่าเด้อครับ อย่าจะเข้าใจผิดเด้อครับ ว่าอันเห็ดเผิ้งคามนี่มันเน่า งามดีอยู่ครับ ครับ จุ่มเลยครับตัวนี้ครับ นี่แหละครับ อ้าว นี่แหละครับ ตัวนี้เก็บเป็นเอาเลยครับ สุดยอดเลยครับ อันนี้พกไปก้อนจีมครับ ดอกงามดีขนาดเลยครับ อันนี้ญาติกับแมงบงกือครับ ดอกใหญ่แฮงครับ นะครับ งามดีครับ ดูครับ สุดยอดเลยครับ ตุ๊กตาล้มลุกครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นตุ๊กตาล้มลุกนี่ครับ ใบตองมันหนา มันบ่ได้ถืกเขี่ยนะครับ นอนสบายเฉิบอยู่ครับ นะครับไปเพื่อเสียเบิ้งเนี่ยงามขนาดเลยครับ อีกจุดนี่ครับนี่คือจุดหนึ่งครับ อีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับ ดุนครับมาทำไรมั้ย ตัวนี้ดอกงามดีครับ คือกระปุกลุกอยู่ครับ สามดอกครับ ยังเขาจะเอื่นเฮ็ดเพิงข้ามครับ เพราะว่ายามเฮา บายไปโดนมันสิมีห้อยเลย มีห้อยซ้ำสิครับ เห็นที่แรกคันบ่ทันได้จับนี่ เพิ่นสิดอก สีแดงงามขนาดครับ ดอกงามครับ สุดยอดเลยครับ นะครับ ขายาวอดาดคือทางสาวไทยนี่ครับ ครับ ดอกงามอยู่ครับ ข้าวหมองละดอกสองดอกครับเพราะมัน เมื่อวานเขาเคลียร์จนมุนหมดครับ ปุกลุกนี่ครับ คือตุ๊กตาหล่มลุก ลุ้นครับยังอยู่ในโคนกระตาอยู่ครับ ดอกงามดีครับ เหลือ งามดีครับ เห็ดเพิ่งข้ามครับอยู่งามขนาดเลยครับ
เจ้าอยู่ไส
ไกลบ่ คุยกับพี่น้องเพิ่นครับ มาแต่ทางไกลครับ เพิ่นมาหาเห็ด ตัวนี้ก็งามขนาดครับ อยู่ดอกเดียวโทนๆ ครับ คันแม่นอยู่มีพอ 10 20 ดอกนี่ แกงอิ่มเลยครับ นี่ครับ ดอกงามๆ ครับ ปานตุ๊กตาล้มลุกครับ พออีกแล้วครับ งามขนาดเลยครับ ดูครับ คือตุ๊กตาล้มลุกนะครับ ว้าว เสียทีแต่ดอกจักหน่อยนี่ครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังนะครับ ส่ำนี้แซ่บอยู่ แน่ หัวหลุดซ้ำครับ งามดีอยู่ครับ ดีอยู่ครับ เขาไม้เดียวบ่ทันได้ออกหนีอยู่เลยครับนี่ วนหาอยู่นี่แหละครับ ตัวนี้ขายาวอาลาดปานนางสาวไทยครับ นี่ครับ มีดอกเดียวโดดๆ ครับ มันตุ๊กตาล้มลุกครับ เป็นกระปุกลุกอยู่ ครับ ไปแล้วครับ ง่ายดีอยู่ครับ ลูกสนให้ไต่ใบตองครับ หมกไว้มันเปื่อยเป็นเสือต่อไปครับ ดอกนี้งามดีอยู่ครับ จีอยู่ทางในนี่ครับ กำลังยำกรุบๆ ที่ละครับ ส่ำนี้ครับ ตักสองสามดอกต่อคำครับ เป็นตุ๊กตาล้มลุกครับ กระปุกลุกเลยครับ สุดยอดเลยครับ นี่ จ๊ะเอ๋ ดอกนี้ เป็นตุ๊กตาล้มลุกครับ แกงมันสิมีรสชาติหอมหวานดีขนาดนี้ครับ งามขนาดนี้ครับ ดอกงามขนาดเลยครับ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเพิ่นถามหลายคนอยู่ครับว่าจ่อย โนนทองคือได้เก็บเห็ดผู้เดียว จ่อย โนนทองยังโสดอยู่เด้อครับ บ่มีครอบครัวนะครับ อยู่กับแม่สองคนครับ ปาดนะครับ ดอกงามขนาดเลย ตัดตีนเห็ดก็เพื่อความสะอาดกับความสวยงามนำครับ ไปฮอดบ้านเราก็สิได้ล้างประกอบอาหารง่าย โดยเฉพาะจ่อย โนนทองครับ เพราะว่าลิโตนถ้าแม่ครับ ลาวสิไปคุมปาดตีนเห็ดนี่ก็บ่ไหวคือกันครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ จ่อย โนนทองคิดว่าถ้าปาดตีนลงไปมันน่าจะเกิดเป็นเชื้อต่อไปได้นำอีกนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับ ตัวนี้ครับ ดอกนี้งามขนาดเลยครับ ได้กระปุกลุกอยู่ครับ ตัวนี้ก็งามเหมือนกันครับ นี่ก็อาดลาดด้วยกันครับ ครับ เป็นนางสาวไทยครับ งามกันครับตัวนี้ครับ ใกล้จะเคิ่งตาแล้วครับ ไปลุ้นครับ สิหมานส่ำใดครับมื้อนี้ สองดอกครับ มีแต่ดอกงามๆ ทางพุ้นอีกดอกหนึ่งครับ ไปแล้วครับ โอ้ ตัวนี้เคยหากอยู่เลิกแฮงครับ ซุมจีมันกำลังขึ้นก็มีครับ ตัวนี้เห็ดลงโขง มันมะขามโขงครับ งามอยู่ครับ พออีกแล้วครับ เห็ดเผิ้งเขาเก็บ คันแม่นมันดอกใหญ่นี่เต็มตาเลยครับ เห็ดกำลังออกใหม่ครับ ป่านนี้คือจะออกไปทั่วเลยคือป่านนี้ อันนี้มื้อสองมื้อ เจ็ด นี่ยังออกเป็นจุดอยู่ครับ ตัวนี้ปาดครับ ดอกแดงงามขนาดนี้ครับ แดงแจ๊ะเลยครับ เป็นตุ๊กตาล้มลุกครับ เสียทีที่ออกใหม่ครับ นี่แหละครับ เห็ดผึ้งทามนี่ นี่นะครับ บางดอกขามันสิโกนในลักษณะนี้ครับ บางดอกกับขาเต็มครับ ครับ ตัวนี้ว่ามันตุ๊กตาล้มลุกครับ ดอกขาเพิ่นตันซ้ำครับ ลักษณะเห็ดแบบนี้ครับ งามครับ ไปแล้วครับ ตัวจีมันเก็บไว้ครับ ดอกงามอยู่ครับ อีกครับ เอาอีกครับ ลุ้นครับ ว่าสิได้ส่ำใดมื้อนี้ อยากได้เต็มตาหมดแล้วครับ จักสิได้บ่ ดอกงามนี่ครับ เสียทีที่ออกของละดอกครับ นี่แหละครับ เสียทีแต่เพิ่นดอกน้อยครับ แต่ก็ดอกส่ำนี้นะแกงแซ่บครับ เห็ด ออกจุดนี้ห้าหกดอกครับ นี่ที่ดอกงามครับ สุดยอดเลยครับ ขามันตันซ้ำครับ ไปแล้วครับ ปาดตัว คันดอกส่ำนี้เบิดนี่ ซุมเก็บมามื้อนี้ล้นกระตาเลยครับ นี่ครับ ซุมจีมันยังอยู่เลยครับ นี่ครับ งามครับ สุดยอดเลยครับ เห็นครับ นี่แหละครับ คือพี่น้องเจ้าท้องเก็บเห็ดนี่สิบ่ค่อยเคลียร์เด้อครับ ย้านเชื้อเห็ดมันตายครับ ย้านจีมันวายครับ เพื่องวดหน้าเฮาสิได้เก็บอีก ปาด พี่น้อง ดีๆ เลยครับ ดอกใหญ่แฮงครับ ขนาดยังทีนี่ล้นตาเด้อครับ ไปแล้วครับ จุดที่สามดอกครับ ไปแล้วครับ นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ คามครับ สีมันแดงแจ๊ะอยู่ครับ สกอร์มัน ดอกงามขนาดเลยครับ ครับ ดอกแดงแจ๊ะเลยครับ สกอร์มันครับ กำลังพอดีแกงดีแล้วครับ ส่ำนี้ครับ ปล่อยแล้วครับ สุดยอดเลยครับ ปาด ตัวนี้สุดยอดเลยกันครับ ขายาวอาลาดปานนางสาวไทยเลยครับ เอ้ย ลุ้นครับ พ้ออีกบ่ อีกครับ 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 ดอกงามขนาดเลยครับ ป่าหม่องเฮาเก็บเห็ดเผิ้งคามครับ มื้อนี้เฮาได้เห็ดงามดีเด้ครับพ่อพี่น้อง แต่กลายครึ่งตายแล้วครับ สีแดงแจ๊ะเลยครับ เห็ดมื้อนี้ครับ ครับ ดอกงามขนาดเลยครับ เสียทีแต่อยู่ดอกเดียวครับ จีมันอยู่ทางลุ่มนี่ครับ พี่น้อง เห็ดเผิ้งคามครับ ดอกงามขนาดครับ เสียทีแต่อยู่ดอกเดียวทนๆครับ ตัวนี้ก็ดอกงามขนาดครับ แต่อยู่ดอกเดียวทนๆ ปานบ่เก็บเอาโลดครับ บ่เปล่าเปลี่ยวบ่ คือบ่หาหมู่มาอยู่เนาะ เห็ดเผิ้งคามก็ได้ ตัวนี้ก็กระปุกลุกอยู่ครับ เห็ดเผิ้งขาวครับ เห็ดเผิ้งขาวพราวเสน่ห์ ดอกจีก็มีครับ แต่ปกไว้ก่อนครับ ขาเพิ่นสิตันนะครับ เห็ดเผิ้งขาว แกงเพิ่นก็สิรสชาติเพิ่นสิหวานหอมเหมือนกันครับ พอแล้วครับ ดอกงามดีครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ เห็ดเผิ้งแอครับ ด้วยเห็ดเผิ้งขาเลือดครับ แกงจะเหนียวนุ่มดีขนาดนี้ครับ พอแล้วครับ กำลังเป็นจูมครับ ธรรมดาสิออกหมู่ใหญ่นะครับ อยู่จุดนี้ แต่ว่าเฮาก็เห็นสองดอกครับ เห็ดเผิ้งแอครับ แต่ข้าวเพิ่นเริ่มออกใหม่ๆนั่น ออกเป็นเงาเป็นเงาอยู่ครับ จุดนี้ครับ บัดมาออกเทื่อละดอกครับ เห็ดเผิ้งขาเลือดบางคนเขาก็เอิ้นครับ จุดนี้สี่ห้าดอกเลยครับ กำลังพอดีแกงดีนะครับ ส่ำนี้ครับ พ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นมั้งครับ สิสมบูรณ์บ่ เอ้ย งามอยู่ครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวจังมาหลงเหลืออยู่ดอกเดียวอยู่นี่ เผิ้งขาวครับ เห็ดเผิ้งขาวพราวเสน่ห์ครับ ตั้งดอกตูมมันครับ ก็อีกแล้วครับ อีกแล้วครับ มีแต่ดอกตูมมันครับ อีกแล้วครับ ตูมน้อยกว่านี้ก็มีครับ ราคามันจี มื้อนี้เราได้เห็ดดอกงามขนาดครับ มีแต่ อีกแล้วครับ อีกแล้วครับ ตัวนี้อยู่เป็นเงาเลยครับ ดอกจุ่มส่ำนี้กำลังหลายครับ อยู่จุดนี้ครับ อีกแล้วครับ เห็ดกำลังเกิดใหม่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็เกิดเป็นหมายนะครับ คันผู้ใดจื่อหมายที่ของเคยเก็บได้กัน มาเก็บโลดครับ กำลังส่ำนี้ครับ ยำกรุบๆ เลยครับ ว่าขาเพิ่นมันตันครับ ข้างทางเลยครับ สุดยอดเลยครับ ดอกงามแฮง เห็ดหลังไข่ ว่าตั้งแต่สิบ่พ้อครับ มื้อนี้ สุดยอดเลยครับ ดอกงามขนาดเลยครับ เห็ดไข่ขาวครับ ปิ้งป่นเด้อครับ สุดยอดเลย สามดอก โอ้ มีแต่ดอกงามๆ เลยครับ เห็ดไข่ขาวครับ สุดยอดเลยครับ เห็ดข้างๆ ครับ ฝนแฮงตกครับ ตกขนาดเลยครับ พี่น้องเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ครับ แต่เห็ดงามอยู่ครับมื้อนี้ เกือบเต็มตาครับ ส่วนมากสิมีตั้งแต่เห็ดเผิ้งคามครับ ได้ 3 ส่วน 5 ของกะต่าอยู่ครับ ครับ พ่อแม่พี่น้อง มานำบ่ครับ จ่อยโนนทองเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจ่อยโนนทองจนจบครับ คันมักก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจ่อยโนนทองนำแหน่เด้อครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆและโดดเดี่ยวช่องนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องจงพบพ้อแต่ความสุขความเจริญ ถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยกันทั่วหน้า อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับ กราบสวัสดีครับ